องหน่อยได้ไหมอ่ะกู้สวินหนักจังเลยเออเออ เอออุ๊ย เฮ้ย ขอบจะ
นี่เลย
เออ
เธอกำลังทำอะไรเนี่ย
แทนที่เราสองคนจะมาทำร้ายกันเองแล้วก็สอบตกกันหมดทำไมเราไม่ไปทำร้ายคนอื่นล่ะ
อืม
ตัวอย่างเช่นฉัน ไปทำร้ายกู้สวิน ส่วนเธอก็ไปทำร้ายคนที่อยู่ข้างหลังนั่น
ฉัน กับเขาเหรอ
อือฮึ
เฮ้ย เออ เออ เออ
ทำไม
คือว่า
ไม่ไหวแล้วเหรอ
โอ้โอ้
นายออกกำลังกายทุกวันไม่ใช่หรือไงอะ
โอ้โอ้ขอขอพี่ครับโหไอ้ลูกพี่ถ้าไม่ใช่เพราะแข่งเป็นเพื่อนนายแต่ต้องทำโอทีทุกวันฉันจะเป็นแบบนี้มาเล่า
ถ้านายเลือกคลาสแบบนี้อีกแล้วก็ฉันไล่นายออกแน่
หมดแรง โอ้จะไล่ออกแล้วอ่ะอย่ากังวลเลยถ้าเกิดเราเชิดสิงโตไม่ผ่านเราสองคนแย่แน่ความฝัน Triple A คงย่อยยับเพราะสิงโตเนี่ยแหละ เออ เออ
กู้สวินฉันมีข้อเสนอมาให้พวกนายด้วยนะ
เออไอ้หูผึ่งเลยเออ ข้อเสนออะไรเหรอ
อืม
<laughs> แผนดีนะชายหญิงคู่กันแรงสมดุลดีดีต่อเราเรามาสอบผ่านไปด้วยกันเถอะ
อืม
ได้ได้งั้นก็คู่สวินคู่กับเย่เฉลิงฉันกับนายชื่ออะไร
ฉันชื่อเจียนจิ้นหนานนะ
เออไม่สำคัญ
อ๋ออ้าว
งั้นเราเริ่มกันเลยเถอะ
มารู้จักกันก่อนสิแม่ฉันเรียกฉันว่าจิ้นหนานฉันแซ่เจียง
ไป
อืม คือว่า หัวสิงโตรบกวนนายหน่อยนะฉันเป็นผู้หญิงไม่มีแรงเท่าไหร่อะมันค่อนข้างหนักเลยโอ้โอ้ยโอ้ย อืม อืม
พวกเธอสองคนมัวอึ้งอะไร ฝึกฝนสิ
ครับอาจารย์
ค่ะ
เร็ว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 
ค่ะ
อืม
งั้น ฉันถือหัวสิงโตแล้วกันนายตามหลังฉันนะ ฮึบ อืม ไม่หนักเพื่อผู้ชายไม่หนักเลยสักนิดกู้สวิน นายรู้สึกยังไงบ้าง ความเร็วโอเคไหม ต้องการให้ฉันช้าลงหน่อยไหม หรือว่าเร็วขึ้นอีก กู้สวิน กู้สวิน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยหยุดก่อนหยุดก่อนฉันเวียนหัวนิดหน่อยน้ำตาลต่ำซะแล้วอะนายช่วย ประคองหน่อยได้ไหมอะกู้สวินหนักจังเลยเออเออ อุ๊ย เฮ้ย ขอบจะ
นี่เลย
เออ
เธอกำลังทำอะไรเนี่ย
หนูกำลังฝึกเออ เชิดสิงโตไงคะ
ดี งั้นก็ฝึกต่อไป
อืม เออ
และอย่าหยุดฝึกล่ะ
ค่ะ ฝึกต่อไม่รอแล้วนะ มามามา
อุ้ย มีคนตึงอ่ะ เออ อืม เออ คุณกู้ ยังโกรธอยู่เหรอ กินกล้วยสักลูกไหม
ฉันไม่ได้ขี้งอนขนาดนั้น
นี่ เย่เชียนหลิงเป็นถึงดาวมหาลัยเลยนะ
ก็ไม่ได้สนใจไง
เออ ครับยังตึงอยู่ อืม
เออหยุดก่อนหยุดก่อน ฉันเวียนหัวนิดหน่อยอะน้ำตาลต่ำซะแล้ว อุ้ยนายช่วยประคองฉันหน่อยได้ไหมอะกู้สวินอ้อยหนักจังเลย
เย่เฉลิงตอนที่อยู่ปีสองก็ยังดูปกติดีอยู่ แต่ทำไมตอนนี้ถึงได้ เฟคขนาดนี้เนี่ย